Side step B Go มา ใกล้ไปเปล่า ล็อกเอา
Kick ถูกแล้วถูกแล้ว
วิ่ง Step B Front side back เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
Leg curl
Leg หอมหอมหน่อย
Lock Box step Kick Step touch ได้แล้วได้แล้ว
Front side back ขอ step นี้อีกรอบนึง front เหนือยัง เหนือยัง Ready ช้าช้าครับ เราปล่อยให้เต้นเองนะ ช้าช้ามาเตรียมนะเตรียมนะ leg curl นะ Leg curl Box step
Kick Touch forward
Front side back Leg curl Box step
Tick tock Kick.
ยังไม่ดีวีวี วี Front side back โอเคครับ เป็นไงบ้างโอ้ย